การต่อใช้งานหลอดไฟ LED นะครับ สามารถต่อใช้งานโดยใช้ไฟแค่ สาม โวลต์ ไม่ต้องมีตัวต้านทานต่อก็สามารถติดได้ แต่ถ้าหากนำไปต่อกับแรงดันไฟที่มีค่ามากกว่านี้ อาจจะทำให้หลอดไฟของเราเสียหายได้นะครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to
ดังนั้นตัวต้านทานจึงถูกนำมาใช้ในการต่อกับหลอดไฟ LED โดยหลอดไฟ LED จะนำกระแสหรือว่าติดสว่างได้ก็คือเมื่อมีกระแสไฟฟ้าประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์หรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์ จ่ายให้กับหลอด LED นะครับ ถึงจะทำงานได้ ซึ่งการเลือกค่าความต้านทานในการใช้กับค่าแรงดันแต่ละค่าสามารถใช้สูตรคำนวณได้ก็คือ R เท่ากับ E ส่วน I นะครับ โดย R เนี่ยคือค่าความต้านทานที่เราต้องการหา E คือค่าแรงดันไฟฟ้าสามารถหาได้จาก V in ลบ V LED โดย V in ก็คือแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ V LED ก็คือแรงดันที่หลอด LED ต้องการมีค่า สาม โวลต์ เมื่อเราต้องการนำไปใช้กับฐาน เก้า โวลต์ ดังนั้น V in ก็คือ เก้า โวลต์ ลบกับ V LED คือ สาม โวลต์ ก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือค่า E มีค่าเท่ากับ หก โวลต์นะครับ ส่วนค่า I ก็คือกระแสไฟฟ้าที่หลอด LED ต้องการมีค่าที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ที่จะสามารถทำให้หลอด LED ติดสว่างได้ ดังนั้นจากสูตร R เท่ากับ E ส่วน I เราก็จะได้แรงดันที่ หก โวลต์ หารด้วยกระแสไฟฟ้า ยี่สิบ มิลลิแอมป์ ก็จะได้เป็น สามร้อย โอห์มนะครับ และเมื่อเรานำหลอด LED และตัวต้านทานมาต่ออนุกรมกันกับแหล่งจ่าย เก้า โวลต์ หลอดไฟ LED ก็จะสามารถติดสว่างได้ และไม่มีความเสียหายนะครับ ตัวอย่างต่อไปเป็นการนำไปใช้กับแหล่งจ่ายไฟขนาด สิบสอง โวลต์
I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never
เราก็นำ สิบสอง โวลต์ตั้งลบด้วย สาม โวลต์ ก็จะได้แรงดันที่เหลือก็คือ เก้า โวลต์ จากนั้นนำ เก้า โวลต์ไปหารกับกระแสไฟฟ้า ยี่สิบ มิลลิแอมป์ โดย ยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์ ก็จะได้เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหน้าที่สำคัญของตัวต้านทานก็คือการทำหน้าที่จำกัดการไหลของกระแสไฟฟ้า ซึ่งในการทดลองนี้จะกำหนดกระแสไฟฟ้าที่ป้อนให้กับ LED ก็คือ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวลองไปวัดกระแสไฟฟ้ากันดูว่าจะได้ใกล้เคียง ยี่สิบ มิลลิแอมป์หรือเปล่า
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.